สวัสดีค่ะเราสู่ Memee channel ค่ะ เย่วันนี้นะคะ เราก็จะมาสุ่ม Gramma popo นั่นเองนะคะ นี่เลยนะ นี่แป๊บนึงเลื่อนก่อน <laughs> โอเค เอ้ยยังไม่อยู่ โอเค สักครู่นะคะ นี่ อันนี้ค่ะ makeup ที่ดูใส่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ด้วยหัวใจไปลองกันเลยโฮโฮอันนี้คือเป็นแกมมานะคะ ไปถ่ายคลิปนานมึนเลย คือน้องเมคปากอันเนี้ยคือเราชอบมากเลย เดี๋ยวมา มาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคมึนมาก ไม่ได้ถ่ายคลิปนานหรือไม่นานก็ไม่รู้นะคะ มา เริ่มเลย ก็ช่วงนี้เราอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะคะ เนี่ยพูดทุกคลิปเลย คือเราอาจจะลงคลิปน้อยเพราะว่าช่วงนี้การบ้านสอบอะไรเยอะมากแบบเยอะมากทุกคนเพราะว่าเปิดเทอมแล้วนะคะ โอ้โหทุกอย่างแบบเยอะมากเลยทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เฮ้ยกาชานี้เท่อยู่นะโอเคสุ่มสักสองรอบนะคะเพชรเพชรไม่อุ้ยกีตาร์เฮ้ยกีตาร์เท่มาก อยากได้ผมอ่ะ ถ้าได้ผมจะดีใจมากเลย โอเคไม่ได้ค่ะพอเนาะเฮ้ยแต่ผมแบบน่ารักอะสุ่มจนกว่าจะได้ผมมันจะนั่นไหมนะเชอรี่โอ้ยได้ได้ชุดค่ะโอเค เออได้ผมแล้ว yes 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 โอเค ดีใจค่ะพาปะปีต่อไปเลย เราก็จะสุ่มทีละปีเหมือนเดิมเลยเนาะโอเคปะเดี๋ยวทำเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ต้องไปทำการบ้านนะช่วงนี้การบ้านแบบเยอะมาก เปิดเทอมมาแค่สองอาทิตย์ก็เริ่มสอบแล้วค่ะ มีสอบแล้วค่ะ my god นี่กาชานี้ก็สวยโยนะคะสุ่มสักรอบเดียวพอนะโอ้โหได้ปีกนางฟ้ามาเออไม่ใช่ปีกนี่หว่าอะไรนะมันเป็นตรงหูโอเคอันนี้ปีกนะคะโอเค ช่างมันนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษเนาะปะต่อกันเลยคลิปนี้จะไปค่อนข้างเร็วนะคะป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 ะ <laughs> เดี๋ยวต้องรีบไปทำการบ้านด้วยไง นี่นี่นี่อ่า ต่อไปปี สองพันสิบห้า นะคะ อุ้ยได้แต่กาชาเพชรอ่ะ โอเค โอเค เชอรี่ใจดี เชอรี่ใจดี เหมือนแบบมิมี่ไม่ได้ลงคลิปนานอาจใจดีหน่อยก็ได้อุ้ยแต่แบบผมน่ารักมากเลยอ่ะ แต่ว่าแบบแพงจุง โอ๊ย ไม่จุ่มละ <laughs> เฮ้ย แต่แบบผมน่ารักอ่ะ สุ่มอีกรอบเดียวเราพอละ เพราะมันแพงนะคะ โอเค เลิกเลิกเลิก ไม่ได้คือไม่ได้ แต่ว่าแบบโอ๊ยน่ารักจังเลย ผมน่ารักอ่ะเฮ้ยฉันฉัน move on ไม่ได้อะ move on ไม่ได้ค่ะ โอ๊ยเชอรี่ไหนเมื่อกี้ยังใจดีอยู่เลย เฮ้ยไม่เอาดิน่าจะของตกแต่งไม่ได้นะ สุ่มอีกรอบเดียวพอจริงๆแล้ว โอเค เลิกค่ะ ไม่เอาละ ของกาชามันแพงอ่ะ แล้วมันก็ไม่ออกให้ทีเชอรี่แบบ เชอรี่มันประมาณว่าแบบสุ่มกันก็จะได้สิ <laughs> เชอรี่มันชั่วร้ายนะทุกคนอีกาชานี้ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบนะไปต่อ เราจะเก็บเพชรด้วยเพชรจากสี่จากแสนสี่เหลือแสนหนึ่งตอนไหน หมดไปหลายหมื่นแล้วเนี่ยเชอรี่เชอรี่ดูดเงินเก่งนะคะสองพันสิบเจ็ดโอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกก็จะพูดอยู่ใช่ปะตอนแรกก็แบบดีใจดี <coughs> ตอนนี้นะคะรีเริ่มแบบใจไม่ดีละ ต่อไปปีสองพันสิบแปดนะคะอ๋อ เนี่ยเนี่ยตอนแรกตอนตอนแรกๆใช่ไหมก็จะบอกว่าเฮ้ยลี่ให้แต่กาชาเพชรอ่ะตอนนี้เริ่มเริ่มแคร์ละเฮ้ยแต่แบบ makeup อะแบบ เหลท่อมากเลยอะแต่ว่าแบบมันจะได้ไหมอะ ไม่เอาดีกว่านะคะแต่ว่าเออสวยสวยสวยเหลท่อมาก เดี๋ยวอาจจะจบคลิปไวหน่อยนะคะอาจจะจบจบจบคลิปแล้วเนาะ ปีสองพันสิบเก้านะคะโอเคอุ้ยแต่ move on กับผมนั้นไม่ได้ผมน่ารักอะนี่อยากจะบอกว่ากาชาเนี่ยเราเกิดทันด้วยนะนี่ โอเคงั้นพอก่อนนะคะเพราะว่าเออมันเริ่มเยอะแล้วเนาะอ้าวเฮ้ยยังยังไม่ครบหรอ ไอ้ไม่ครบหรอโอเคงั้นสุ่มอีกรอบนะนึกว่าครบแล้วแล้วแบบจะปิดคลิปเลยรีบรีบรีบมีมี่รีบโอ้ยแต่ move on กับกาชานั้นไม่ได้อะแบบมันปีไหนนะปีสองพันสิบหกหรอ ไม่น่าใช่โอ้ย โอเคขออภัยด้วยนะคะแจ้งเตือนมา น่าจะปิดแจ้งเตือนไว้ก่อน มาต่อเมื่อกี้เราสุ่มปีอะไรอ่ะเอ้ยแต่ move on กับกาชานั้นไม่ได้อะแก <laughs> เชอรี่บอก move on ไม่ได้ใช่ไหมได้ เอามาให้ทันทีอ่ะสุ่มอีกครั้งเดียวพอจริงๆละ โอเคเราไม่กดข้ามด้วยนะคะ เชอรี่เราขอร้องนะเรา move on เรา move on ไม่ได้ ขอร้อง ขอร้อง ได้ชุด ชุดอันเปรี้ยว จี๊ดมาเรา move on ไม่ได้ขอร้องโห เชื่อป่ะพอได้ปุ๊บเราก็ไม่ใส่ นี่ ได้ปุ๊บก็ไม่ใส่บอกอยากได้พอลี่ก็ไม่ให้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราไป reset ของกันก่อนนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มิมี่ เดี๋ยวเราไป reset เออใช่เขาเรียกรีไซเคิลของกันก่อนนะคะเพราะว่าเพชรจะหมดตูดแล้ว ฮึม มัน move on ไม่ได้อะแต่ว่าแบบก็อยากได้อะ ร้องไห้ เวอร์ละเวอร์ละโอเคมารีไซเคิลของนะคะอันไหนที่ไม่อยากได้อันนี้ไม่เอาดีกว่า นี่ โอเครีไซเคิลแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจริงๆเราก็ชอบของตกแต่งนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้ โอเคมาสุ่มต่อนะคะ สุ่มอีกรอบเดียวแล้วพอจริงๆแล้วแบบทนไม่ไหว ลี่เนี่ยพูดพูดสุ่มอีกรอบเดียวกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ โอเค ไม่กดข้ามเหมือนเดิมนะคะ ฉันหมดไปกี่หมื่นแล้วเนี่ยสามหมื่นแล้วปะ โอ้ยเชอรี่เราขอร้อง คำว่าขอร้องไม่มีจริงนะคะทุกคนได้ไอติมมา อ๋อเราจะคิดถึงเธอนะผมแสนที่น่ารักลาก่อยบ๊ายบาย ใครถ้าเกิดใครสุ่มได้นี่มาอวดกับเรากันหน่อยนะคะเราจะแบบ ไฟพรึบ <laughs> เราอยากได้อะ move on ไม่ได้อะร้องไห้ละโอเคมากาชานี้นะคะเฮ้ย not bad not bad โอเคสุ่มรอบเดียวแล้วก็ได้ของ Gramma popo เรียบร้อยแล้วจบด้วยกับเก้าอี้นะคะโอเค พอเชอรี่มันใจร้ายมากเลยทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้ปากสุดน่ารักมา เมคอัพครั้งนี้ของแกมมาเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ มันดู ไม่รู้ดิ เห็นไหมเนาะ แต่ว่าเมคเมคปากน่ารักเนาะปลอบใจตัวเองเพราะว่าไม่ได้ไอเนี่ย <sighs> แล้วไงงั้นแต่งเป็นธีม rockstar นะคะดีกว่า มาแต่งธีม rockstar เพราะว่าเป็นของอย่างเดียวที่เราอยากได้แล้วก็ได้จริงๆนะ เชอรี่มันใจดีแค่ตอนแรกๆอะแหละ ชิ มีความงอนแล้วหนึ่ง โอเคนะคะ ชึบน้องมีกระโปรงไหนที่เข้าปะ คือเมื่อกี้สุ่มเราไม่ได้กระโปรงไง อันนี้ก็ได้ โอเคได้อยู่นะคะ เมคอัพอยากได้เมคอัพแบบแซ่บๆ มันไม่ค่อยเข้าอ่ะ กางเกงมันดูขัดตาไงไม่รู้ดิ เอากางเกงนี้ได้ไหม เราไม่ค่อยมีกางเกงด้วยดิ มีน้อยมากเลย อืม อันนี้ก็ได้อยู่นะ งั้นเราอันนี้ดีกว่าทุกคน โอเค ตอนนี้มีมี่เริ่มเบลอแล้วนะคะ เนื่องจากความเกลือกระแทกตามีมี่นะคะ โอเค พอพอพอ อืม เมคไม่ค่อยมีเมคอัพแบบแนวนี้เลยอ่ะ อืม เอาอันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ย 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 ก็ได้อยู่นะ เหล่ท่อ เหล่ท่อ อีนี่ไง โอเค ได้อยู่ เฮ้ย แต่ว่าเอ้ย อันนี้ อัน อันนี้ดีกว่า แบบเหล่ท่อ เดือนนี้ดี อันนี้ดีกว่าโอเค มีมี่อาการหนักแล้ว มีมี่อาการหนักแล้ว การบ้านท่วมหัวมีมี่และเกลือ เกลือท่วมหัวมีมี่ มีมี่เริ่มอาการหนักแล้ว อาการหนักไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวหารองเท้า ถ้าเกิดอันเนี้ยมัน ถ้าเกิดมันมีแบบเนี้ย แต่ว่าแบบออกแนวสีแดงชมพูชมพูอะ มันจะเข้ามากเลย แต่ว่านี่มันสีม่วงอะ โอเค หาก่อนนะคะ ฮีอันนี้ก็เข้าอยู่นะ นี่นี่นี่ โอเค อันนี้ได้ ขี้เกียจแล้ว เหนื่อย move on ไม่ได้ โอ้ย เราจะคิดถึงเธอนะ ผมสุดน่าสุดที่น่ารัก เราจะคิดถึงเธอกระซิกกระซิก โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อืม ผมสุดแสนที่น่ารัก